ขึ้นแท่นนายกโหงวเฮ้งดีและมีคนนี้หนุน ว่าที่นายกอนุทิน ท่านผู้ฟังคะ ย้อนคำทำนายของสินแสดร.ภานุวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์จีนที่มีความน่าเชื่อถือและผู้ติดตามมากที่สุด สินแสดร.ภานุวัฒน์พันวิชาติกุลผ่าดวงนักการเมืองดังอนุทินชาญวีรกุลในรายการโต๊ะหนูแมม ถึงแคนดิเดตนายกคนที่สามสิบสองไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งนายอนุทินก็ได้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งนายกคนที่สามสิบสองตามคำทำนายไปแล้ว จากนั้นสินแสภานุวัฒน์มีการเปิดดวงโหงวเฮ้งใครราศีจับมีโอกาสพลิกชะตาดวงเมืองประเทศไทย ท่านผู้ฟังคะย้อนคำทำนายโหงวเฮ้งผู้นำประเทศอีกครั้งหลังผลเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไม่เป็นทางการ จากสินแสชื่อดังให้ดูกันอีกครั้งถึงภาพรวมดวงเปอร์เซ็นต์เป็นท่านอนุทินดวงดีที่สุด ท่านอนุทินเกิดปีมะเมีย สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า อายุอยู่ใน ห้าสิบเก้า ย่าง หกสิบ อายุอยู่ในเคราะห์เพราะเป็นปีงูพันขาม้าพลวันพลเก แต่เดือนธันวาคมปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลเคราะห์แล้วถ้ามีการเลือกตั้งในปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงท่านเด่นมาก โงเฮงท่านคางสวยขึ้นมาปากกลางปากบนปากล่างและคางสวย แต่ปีนี้หมายถึงปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงยังวุ่นวายเพราะอยู่ในเคราะห์และปีไม่เกื้อหนุนเลยต้องวิ่งจนวุ่นวายดูแล้วน่าจะได้แต่ก็ยังมีอุปสรรคและปัญหาเดือนยังไม่มีปัญหาที่ชงหรือว่าอะไรเป็นเดือนลิงวานอนอารวาส เดือนกันยาจุกจิกกระแนะกระแหนคุยเขี่ยสารพัดอย่างเดือนตุลาปืนไฟ ระวังจะมีปัญหากับบ้านเมือง รวมดวงบ้านเมืองไปหน่อยหนึ่ง ซึ่งคุณอนุทินขึ้นมาตอนนี้อาจารย์กล้าพูดเลยว่าโหงวเฮ้งท่านดีเอาคนที่ดีๆขึ้นมาบ้านเมืองมักจะไปได้ดี อาจารย์พูดว่ารัฐมนตรีทั้งหมดในรัฐบาลชุดนี้ทั้งหมดสามสิบห้าคนดวงตกไปยี่สิบสามคนดวงดีสิบสองคน มันถึงตกทั้งหมดไม่เห็นหรอ โอกาสคิดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้าง สินแสตอบว่าสำหรับท่านอนุทินโอกาสตรงนี้ดวงดีที่สุด อีกทั้งโหราจารย์การเมืองผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านคุณเรโด พิธีกรรายการไทยรัฐทอล์กโดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติออกมาเปิดเผยดวงคุณอนุทินชาญวีรกูลและคุณสุภจีสุธรรมพันธ์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าตามดวงดาวปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเก้า มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย แต่อาจจะเกิดอะไรพลิกผันเมื่อมาดูดวงคุณสุภจีน่าจับตามากๆอาจจะเป็นตัวแทนของคุณอนุทินคนต่อไป คุณอนุทินเป็นชาวราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เล็งราศีเกิดได้คู่มิตรแบบเต็มใบ ตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกเรียกว่านายกสี่เดือนขณะนั้นราหูทับเสาอยู่ และการเลือกตั้งครั้งนี้ในห้วงเวลา แปด กุมภาพันธ์และจัดตั้งรัฐบาลราวเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงนี้ทายว่าจะได้โชคใหญ่ได้ตำแหน่งใหญ่ โหราจารย์กล่าวต่อว่าช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นราหูทับเสาร์ดาวพฤหัสทับพฤหัส และดาวพฤหัสยังทับพระอาทิตย์ถ่ายว่าช่วงเวลานั้นหากมีการจัดตั้งรัฐบาลแบบผสมดวงคุณอนุทินยังดีอยู่จะได้โชคใหญ่ ตามดวงนี้พรรคภูมิใจไทยมีดวงร่วมรัฐบาลพูดง่ายๆตามดวงนี้พรรคสีน้ำเงินเข้มมีแนวโน้มสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้จับตาดวงคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ดวงท่านมีเสาอยู่ราศีกุมและราหูทับเสาเป็นดวงที่แปลกมากมีอาทิตย์เป็นอุด ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอนุทินคุณสุภจีสามารถทดแทนได้ในดวงกำเนิดเพราะดวงจรก็ดี อาจจะเป็นตัวแทนของภูมิใจไทยและมีโอกาสเป็นผู้นำประเทศสูงแต่ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของคุณสุภจีด้วยซึ่งเมื่อถึงวันนั้นก็ต้องดูดวงคู่แข่งด้วยว่าตอนนั้นใครมีดวงอย่างไรโหราจารย์การเมืองไทยสรุป เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ท่านผู้ฟังคะบรรยากาศการเมืองไทยก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนผู้คนจับตามองทิศทางบ้านเมืองท่ามกลางกระแสข่าวการแข่งขันและการคาดการณ์จากทุกฝ่าย ไม่เพียงแต่นักวิเคราะห์การเมืองเท่านั้นที่ถูกกล่าวถึงหากยังรวมถึงนักพยากรณ์และโหราจารย์หลายสำนักที่ออกมาวิเคราะห์ดวงชะตาของผู้นำประเทศล่วงหน้า หนึ่งในคำทำนายที่ได้รับความสนใจคือการชี้ว่าดวงชะตาของนายอนุทินกำลังเข้าสู่ช่วงขาขึ้น หลังผ่านช่วงเคราะห์และอุปสรรคในปีก่อนหน้าหลายเสียงกล่าวตรงกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่จังหวะดวงเปิดมีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งสำคัญ แม้เส้นทางจะไม่ราบรื่นต้องเผชิญแรงกดดันและความวุ่นวายทางการเมืองแต่ปลายทางยังคงมีโอกาสพลิกชะตาได้ และเมื่อผลการเลือกตั้งปรากฏออกมาอย่างไม่เป็นทางการ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่านายอนุทินได้รับการสนับสนุนให้เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรี ภาพเหตุการณ์ในปัจจุบันจึงถูกนำไปเชื่อมโยงกับคำทำนายก่อนหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนมองว่านี่คือความสอดคล้องระหว่างคำพยากรณ์กับเหตุการณ์จริง ขณะที่อีกหลายฝ่ายเห็นว่านี่คือผลลัพธ์ของกระบวนการทางการเมือง และการตัดสินใจของประชาชน ไม่ว่าจะมองจากมุมของดวงชะตาหรือการเมือง ความจริงหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ สะท้อนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศได้อีกครั้ง และความคาดหวังของประชาชนยังคงพุ่งไปที่การแก้ไขปัญหา และการพัฒนาบ้านเมืองให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ท้ายที่สุดไม่ว่าคำทำนายจะถูกหรือคาดเคลื่อนเพียงใด สิ่งสำคัญที่สุดยังคงอยู่ที่การทำงานและการตัดสินใจของผู้นำในโลกของความเป็นจริง เพราะอนาคตของประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาวเพียงอย่างเดียว หากแต่อยู่ในมือของผู้คนทั้งประเทศร่วมกันกำหนดนั่นเองค่ะ